สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอุ๋ยอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ เดินทางมาถึง ข้อ สองจุดเก้า แล้วค่ะเด็กๆ เย้ เรื่องสถานการณ์การบวกค่ะ ไม่ยากกันนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่ หน้า หกสิบสาม ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆฝึกทำแบบฝึกหัดสถานการณ์การบวกกันค่ะ ข้อ สองจุดเก้า สถานการณ์การบวก ข้อหนึ่ง เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยม ที่เป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองนะคะ จากภาพนะคะเด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ย มีแมวสีขาวนะคะกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม แมวสีน้ำตาล หนึ่ง สอง สอง ตัวนะคะ อ่า เมื่อเรา เห็นภาพแล้วนะคะ เราก็ไปตอบคำถามกันเลยค่ะ มาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ มีแมวสามตัว แม่ซื้อมาให้อีกสองตัว รวมมีแมวห้าตัว ข้อนี้มีคำว่ารวมอยู่ด้วยนะคะ แสดงว่าข้อนี้เป็นสถานการณ์การบวกค่ะ เพราะฉะนั้น ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อสอง มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็ก สองตัว มีแมวตัวใหญ่ มากกว่าแมวตัวเล็กหนึ่งตัว ข้อนี้ ไม่ใช่สถานการณ์การบวกนะคะ เพราะว่า เป็นสถานการณ์การลบนะคะ เขาบอกว่าแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็กนะคะ ดังนั้นเขาจะเอา จำนวนของแมวตัวใหญ่ลบด้วยจำนวนของแมวตัวเล็กนั่นเอง ซึ่งเหลือหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่สถานการณ์การบวกค่ะ ข้อต่อไปค่ะ มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว มีแมวทั้งหมดห้าตัว อ่า ข้อนี้มีคำว่าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ เอ่อ เพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งหมดรวมกันแล้วเพิ่มขึ้น แสดงว่าข้อนี้เป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำไมคะ อ่า ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อสาม ข้อสี่ค่ะ มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว รวมมีแมวห้าตัว อ่า ข้อนี้พอจะตอบได้ไหมคะ มีคำว่าอะไรเอ่ย มีคำว่ารวมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นอะไรคะ เป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว มีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่หนึ่งตัว อ่า ข้อนี้ไม่มีคำว่ารวม แล้วก็ไม่มีคำว่าทั้งหมดด้วยนะคะ แต่ว่าข้อนี้มีคำว่าน้อยกว่า แสดงว่าข้อนี้เป็นสถานการณ์การลบค่ะซึ่งไม่ใช่สถานการณ์การบวกนะคะ เด็กๆก็ทำไมคะ อ่า ไม่ต้องการนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาวหนึ่งตัว อ่า ข้อนี้คุณครูฝากให้เด็กๆคิดแล้วกันเนาะ อ่า ว่าเป็นสถานการณ์การบวกหรือไม่นะคะ ถ้าใช่เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูก ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องขีดลงไปนะคะ ข้อนี้คุณครูให้เด็กๆคิดเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ไม่ยากนะ ต่อไปเป็นข้อสองนะคะ เล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวก เด็กๆจะสังเกตเห็นภาพที่ยกตัวอย่างมานะคะ มีภาพเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้หญิงจำนวนหนึ่งคน มีเด็กผู้ชายจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนนะคะ เราอาจจะเขียนเป็นประโยคสถานการณ์การบวกได้ อย่างเช่น คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคน เด็กผู้ชายสี่คน มีเด็กทั้งหมดกี่คน อ่า คำว่าทั้งหมดแสดงว่าเขาให้เอาจำนวนของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายมารวมกันนั่นเองค่ะ แค่นี้ก็เป็นสถานการณ์การบวกแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะเขียนให้แตกต่างไปจากนี้ได้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จากภาพนะคะ มีรถกระบะสามคัน รถเก๋งสี่คันนะคะ เด็กๆจะเขียนเป็นสถานการณ์การบวกได้อย่างไรคะ อ่า เดี๋ยวคุณลองยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มีรถกระบะสามคัน มีรถเก๋งสี่คัน รวมมีรถทั้งหมดกี่คัน อ่า ก็เป็นอันเสร็จการสร้างสถานการณ์การบวกจากการเล่าเรื่องจากภาพนะคะ เด็กๆอาจจะคิดให้แตกต่างไปจากคุณครูนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่คุณครูเป็นเพียงแค่ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เข้าใจเท่านั้นนะคะ ข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปนะคะ ข้อ สองจุดสิบ โจทย์ปัญหาการบวกต่อไปขึ้นการเขียนโจทย์แล้วนะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ ข้อหนึ่ง เติมตัวเลข เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบค่ะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ จะมีต้นหอมอยู่สองต้นและต้นผักชี กี่ต้นคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นนั่นเองนะคะ มีต้นหอมสองต้น ต้นผักชีหกต้น นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกว่ามีต้นหอมสองต้น ต้นผักชีหกต้นค่ะ และมีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น อ่า บรรทัดสุดท้ายนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้นค่ะ ต่อไปมาดูสิ่งที่เราจะทำข้างล่างนะคะ โจทย์ถาม โจทย์ถามว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้นนั่นเองค่ะ และสิ่งที่โจทย์บอกก็คือมีต้นหอมกี่ต้นคะ อ่า สองต้นนั่นเอง มีต้นผักชีหกต้นนะคะ เราก็เขียนลงไป และเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ประโยคสัญลักษณ์ก็เขียนได้ว่า สอง บวกด้วยหก เท่ากับ สี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จข้อนี้ ต่อไปจะเป็นการต่อไปนะคะเรามาดูวิธีคิดคำตอบนะคะ มีต้นหอมสองต้นและต้นผักชีหกต้นนะคะ เราก็ทำไมคะ นับรวมกันเลยนะคะ เริ่มจากต้นหอมก่อนเลยค่ะ ต้นหอมมีหนึ่ง สอง ต่อไปนับต้นผักชีต่อกันไปเลยนะคะ รวมกันไปเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ได้คำตอบแล้วนะคะ ดังนั้นมีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมด แปด ต้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เด็กๆพยายามทำแล้วก็แก้โจทย์ปัญหานะคะ ในแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ และเด็กๆก็จะเรียนคณิตศาสตร์ได้คล่องขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อน พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะ กับเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ